มีส่วนผสมอิหยังแหน่น้อยาย
มีผักหวาน มีเห็ดขาว เห็ดเฟือง ไข่มดแดงผสมกันเนาะ ก็มีผักอีตู่แล้วนำเนาะ ผักแมงลักนะจ๊ะ
อันนี้ไข่มดแดงก็สิราคาแพงแหน่เนาะช่วงนี้เนาะ แต่ว่าก็คิดยากเนาะ เราก็เลยต้องแกงมาให้ FC แม่น อันนี้ส่วนผสมมีหมากพริกเนาะ อันนี้เอาตำหมากพริกลง
ใส่ส่วนผสมแล้วเนาะ มีน้ำปลา มีน้ำปลาก็ใส่ลงไป อันดับแรกก็คือใส่เห็ดแหละเนาะลงไปเนาะ ให้เห็ดมันสุกก่อน
เห็ดเฟืองมันก็ขาวงามดีเนาะ
งามดีอยู่ เพราะหน้านี้หน้าฮ้อนๆ ก็แกงผักหวานใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงนี่ละ แซ่บๆ พี่น้อง
เสียงยายคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย เป็นหวัด บางอย่างหั้นก็เอาบุญหลายมื้อ หนักบุญ <laughs>
ปิดหม้อไว้ก่อนแม่นบ่ ใส่เห็ดแล้วก็
ตั้งน้ำให้มันเดือดเนาะ ให้มันฟดซะก่อน ภาษาผู้ไทยก็จะว่ามันฟด
เอา บัดนี้ก็เปิดหม้อเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่แล้ว เห็ดมันยุบหรือยัง บัดทีนี้เป็นขั้นตอนหยังนี่
กะเห็ดมันสุก เราก็ต้องเอาผักใส่เนาะ ผักหวานใส่
อันนี้ตื่มปลาแดกบ่นี่ ตื่มปลาร้าใส่อีก <laughs> อ๋อ ตะกี้นี่ใส่น้อย
มันรู้สึกยังมีพอปลาร้าก็เอาใส่อีกละ
ปลาร้านี่มียี่ห้อเฉพาะบ่ มียี่ห้อแนะนำบ่
บ่ล่ะ
ยี่ห้อใดก็ได้เบิดเนาะ
เฮาเฮ็ดเองก็ได้ แล้วแต่ จะเป็นขวดก็ได้
เห็ดสุกแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป
ผักหวานเสิร์ฟลงไป เอาผักหวานเสิร์ฟหม้อลงไปแล้วก็คนๆ จักหน่อยก็ให้มัน แล้วก็ปิดหม้อไว้ให้มันยุบซะก่อน
โดนบ่แม่ ประมาณจักนาทีนี่
บ่โดนดอก ผักเนาะ มันแล้วง่ายๆ อยู่ สุกง่ายๆ อยู่ เด้
คราวเดียวเนาะ ยุบยุบยุบ
ปิดหม้อไว้
เอา หลังจากที่ใส่ผักหวานแล้ว ปิดหม้อแล้วเนาะ ผักหวานยุบหน่อยนึง แล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญของเฮาเนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไข่มดแดงใส่ลงไปบัดนี้
ไข่มดแดงมีเท่าใดใส่เข้าไปให้เบิด
เอาไข่มดแดงเสิร์แล้วกะขะล่น ขะล่นเนาะ มันโถ คาวเดียวก็สุกแล้ว ซิมรสเบิ่งแหละ ซิมรสเบิ่งกะรู้สึกว่าแซ่บแล้วเนาะ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ปลงลงได้ละ ยกหม้อลงตั๊ว
เอาลืม อย่าลืมใส่ผักอีตู่
อ๋อ ลืมผักอีตู่เนาะ เด็ดผักอีตู่เสิร์
ใส่หลาย ใส่หลายบ่
เสิร์หลายก็ได้ เพราะว่ามันเสิร์หลายแฮ่งหอม ผักคุณตู่นี่ <laughs> ของเฮามักเนาะ กะว่าผักอีตู่มันยุบแล้วเฮาก็เอาเลยบัดนี้
ปรุงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ
เป็นอันเสร็จ ยกหม้อลงก็ตักใส่ชาม ไปเตรียมการรับประทานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปานเดียวกินละ
อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือแกงเห็ด ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงนะคะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจยายแก้วหน่อยเด้อ ยายแก้วพาม่วน จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไป ให้พี่น้องได้รับชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ